สวัสดีพี่น้องปองไป ลูกไส้ข่อยร้านไส้ข่อยมันถือถือใส่เบิดมืออ่ามมาพี่ละพี่ละพี่
ยูทูบเบอร์ทั้งบ้านเลย
เอ็มอยากเล่นสไปร์ออกตรงนี้อยากเล่นสไปร์
ถามพี่ก่อนว่าพี่ได้ตังค์ยัง
ได้ยังครับ
ได้เดือนเดียว
ไม่เองต้องถามพี่ว่าพี่ได้ตังค์ยังไอ้นี่ได้หลายรอบแล้ว
รอบเดียวแต่จอ
ไอ้เจ๋ย
อืม รอบนั่นแหละ รอบเดียวปาดถุงสองกิโลพอแม่กูจะได้กินบ่เนาะ
อืม
โอ้โหดู
ซูมนะพี่น้องซู
ทุกคนดูนะคะ
ม ซ
มันลำเอียงมาก
ูม
เห็นอ่ะ
ซูม
อันนี้ก็คือกุ้งของเรานะ
ซูมนะคะพี่น้องซูม
ให้ดูหน่อย
เอาบาทนี้ถ่ายรูปแนวใดหนึ่งสองเออ
บ๊ายบายนะคะ เราจะปิดคลิปเรามาแล้วเราก็ไปถ่ายด้วยหน่อย
ไหนน้องอ้วก
น้องอ้วก
เออน้ำเต็มเลยอย่าโบ
เออเดี๋ยว
เออเนอะ พี่อะอยู่ไหน ตัวพี่
เอาห้า
กินขโมยไข่เขากินอยู่
สี่ ห้า สี่ สาม สองอ้าวอ้าวเนี่ยค่ะตากล้องหนึ่งสอง
เอามา
อ่ะรัว จ้อมงับ
โพสโพสแล้วโพสได้ไหมไม่ได้
เดี๋ยวไป ต่อต่อพี่น้อง
กุ้ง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 
ไลฟ์แล้วเหรอ
ไลฟ์ได้พี่
ฮะ
ฮะ
ไลฟ์ช่องพี่โบก็ได้
ไลฟ์แล้วเหรอ
ไม่
ทำอะไร
ถ่ายคลิป
ไลฟ์เลย
อ๋อทำอะไร
ไปเลย
พี่เนกเหรอ
พี่เน็กต้องทำอะไรอะไรเสร็จที่บ้านก่อน พี่เน็กถึงจะมา
กินข้าวมาแล้วมั้งก็เลยไม่มา อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ
ไลฟ์สดในรอบหลายปีค่ะ
ืม
เออช่องตัวรอบหลายปีช่องเขารอบพันปีหมื่นปีเนาะ
อืม ตัวเองไลฟ์อยู่วันนั้นเอง
กล้องมันเป็น
นิดเดียวเองพี่สี่สิบนาที
อ่า เห็นอยู่ให้เห็นอยู่
เรากุ้งมาดิ
อร่อยนะคะ
เออ
เบิดย่างกิโลสองกิโลหมดยัง กุ้งสองกิโลหมดยัง ฮะเนี่ย
หมดแล้ว
แม่กับพ่อล่ะ
ยัง
ไว้กันด้วยพ่ออะ
ไม่เป็นไร
ปิด
ฟิวแม่ดูการ์ตูนในบ้านได้ไหม
อยู่ได้แต่น้องอ่ะ น้องจะขย่มท้องแล้วน้องจะอ้วกไง
ไม่นะ
อืม ไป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 ดูไอติมด้วย
ดูแม่มาแล้ว
หยุดกิน
อันเนี้ยรถแม่จำเสียงได้
อืมบ่เถียงตัวนี้ ไม่มีอะไรเมามอยนะคะ ตอนนี้กินข้าวกินอย่างอเด็ดอร่อยมียังสิเบา
มาแล้ว
ให้เบิ่งภาพบรรยากาศนะคะ
ไม่มากับพ่อใช่ไหม
โดนโดนเทียพี่น้องพรุ่งนี้น้องนนท์ก็จะไป
เออแม่ขับรถไม่เป็นหรอก
นนท์ก็จะไปวิ่งที่เดิมคืนบ่
อัน ไปส่งรถของพี่
เอาไปซ่อมรถก่อน
นายนายไอโฟน
ทำไม
เขาจะดูเขาโยนกลัวเขาไม่กลัวอะไรกลัวมันขึ้นบันไดอ่ะ
อืม
แผนกแกะกุ้งนะคะ ดูกุ้งทำใจบัวพันธุ์มาแมนไหมมาแมนบัวพันธุ์
นี่นะคะ
เสียดายหัวพี่ย่างได้ไหม
น้องกำลังส่งเฮาอยู่ เอาวันนี้ลูกเองทำอะไรก็ไม่รู้พากันดูทีวี
เดี๋ยวนะคะกล้องก่อน
เอา
ไลฟ์สดนะคะสาวนุ่นไลฟ์สดนะคะ ตอนนี้ แต่เราคลิปนี้ไม่รู้จะปล่อยเวลาไหนนะคะ
เสียบบอเสียบ มีคนแกะกุ้งให้กินแล้ว
ทำอะไรน้องเกิด
ไม่ได้ทำอะไร อะไรกวนขามัน
อืมเดี๋ยวมันอ้วกแตกอยู่เด้
ดูดูมันยกขา
มาดูบรรยากาศนะคะบ่าวผู้สาว
อืมอ้วนดวนนี้มันเนี่ยอันนี้
มันมัน
อะไร
จะกินมัน
จ้า
เออก็จ้างให้มันสุกไปก่อน
เหรอ
เออนั่นแหละ
จ้า
เขาอยากกินกะหล่ำอ่ะ
แม่อยู่นี่ กุ้งค่ะพี่น้อง เดี๋ยว กุ้ง
ได้กี่เที่ยว ได้ยี่สิบสามเที่ยว อร่อย มีคนเจาะกุ้งให้
กินไหม
อืม
เตรียม
เอาไปให้มือ
เขาจะเล่าให้ฟังเด้อ อันเนี้ยตลกจริงๆอ้วนอะ
อะไร
มันขับรถใช่ไหม แล้วเขาก็นอนอ่ะ แล้วเขาว่ามันเปิดกระจกทำไมวะ มันตกใส่เขาในรถอะ
กูเล่
ไม่
กูเล่พี่น้อง
เป็นเรื่องเป็นเรื่องปกตินะ
แล้วเขาแล้วเขาก็นอนแล้วหัวเขามันก็อยู่ตรงตรงตรงนี้มาพอดี แล้วมันก็เปิดแล้วแล้วที่มันเปิดกระจกเฮ้ยมันเปิดกระจกวะ
เอ็งได้กลิ่นไหมจ๊ะ
ได้กลิ่นดิก็มันเปิดกระจกอะแล้วเขาก็ได้กลิ่นแม่ง
พักสดแบบนี้ทุกวันอะไรเงี้ย
เอาเป็นเรื่องธรรมชาติอืมไม่เท่าไรแล้วขับรถดูที่นี่เขะเขะเขะขึ้นปุ๊บให้ หายเลยแบบนั่งชอบนั่งแคะขี้มูกนะเวลาแกขับรถอะจ้า
อะไรนะ ไม่มี moment แบบนั้น ไม่มี moment ผัวตด ไม่มี moment ผัวแค่ขี้ดาให้กิน มีแต่ moment แบบยัดจนผัวคำว่า จนพูดคำว่า พอแล้วไม่กินจุก <laughs> ยัดจริงๆ
ยัดอะไร
เอา
ยัดอะไร
ไส้กรอกไงไส้กรอกไอ้เล็ก ๆ นั่นน่ะ
เอายัดตัวออกมา
ยัดกับข้าวเพราะพี่อยู่จะไปไหนเนี่ยจะซื้อ
เขาไม่ให้กินกุ้งเยอะ
แล้วจะต้มทำไม
เขาก็จะกินเดี๋ยวนะ
อู้อันนี้แตก
ผัวเจ้ากินไส้กรอก
นี่
มันจะไปพรุ่งนี้เช้า
จนว่าเล่นเลย
หกโมง
ไปเอารถสิบล้อใช่ไหมเสียบจนไม่ทันบอกพี่บอกว่า ซื้อมาให้คนละถุงนะ ไม่ได้ซื้อให้แบบพี่ซื้อมาคนละถุง
สรุปกินคนเดียว
อันนี้ไงเขากิน
มันไม่กินข้าวเซเว่นไง
อืมเกมกินข้าวเซเว่นจริงนะคิดว่าข้าวบูด
อืม ข้าวเค็ม
พี่นกอะไม่ชอบ พี่เนกอะกินไส้กรอกเยอะ
แต่ไส้กรอกว่ามันกินแต่ข้าวเซเว่นไม่กินนะ
เออ แต่พี่นกกินนะข้าวเซเว่น
มันว่าข้าวบูด
น้องล่ะลูก
อร่อย
วิ่งหนีมันมาทำไม
หืม
เห็นไหม
ไม่ข้าวโพดหนู
อ่านด้วยครับ
หน้าข้าวโพดนั่นน่ะเอาไป
คนกินอยู่ให้อ่านยังไง
อันนี้ก็ได้
เซตตามมาอ่านได้ก็อ่าน สวัสดีทุกคนค่ะอืมกินกุ้งเยอะดูถ้วยตัวเอง
อิ่มแล้ว
จริงอะ
อิ่มแกะกุ้ง
เกิดข้าวโพดน้อง
เธอก็กินก่อนไง
ฉันชอบ
ให้น้องให้น้องก่อนนะแม่ต้มให้ไหมให้น้องก่อน
โอ้
ไปเอาถุงผักมาลูกไปเอาถุงหมักมาเร็วคลิปนี้ไม่มีสาระอะไรนะคะ
ขอดูรอบๆหน่อยมีใครบ้าง มีเจ๊ใหญ่กับเจ๊นานแค่นั้นแหละ
พี่ก็ลงตอนเที่ยงคืน
แม่ลแม่กับบัวลงควายอยู่
แม่กับวัวลงควาย แม่กับพ่อ
แม่กับพ่อ
แม่กับวัวลงควายอยู่จ๋อ
เปื่อยหมด
เฮ้ยเบื่อ
อ่าอันนี้มีข้าวโพดสาม
นั่นแหละเอามา
แม่กับพ่อลงควายอยู่ เจ๊โบมันจะถ่ายคลิปไม่ทันนุ่นหรอก นุ่นเร็วกว่า มีแค่นี้แหละ แล้วก็เด็กๆนะ จิมจ๋ายืนตรงปลั๊กไฟทำไมลูก มาหามาของแม่เห็นยังอากาศกันกอดกัน อากาศกันกอดกัน อากาศกันกอดกัน
คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ กดซับตะไคร้
ไปในบ้าน
ต้องซับโบไซลุยเนาะเบิ่งเนี้ยพี่น้องซื้อกุ้งมาสองกิโล
ดูดูสองกิโล
เหลือซ้ำนี่นะคะ เมืองกากมัน กากกาก คนที่กินเยอะที่สุดน่าจะรู้นะคะ พี่น้องว่าเป็นใครได้ดูหลาย ๆ คลิปที่เราลงไปนะคะ ก็น่าจะรู้นะคะ ว่าตัวกินกุ้งน่าจะมีอยู่ตัวเดียว
โอ้ยอันนี้ไข่
ตัวกินกุ้ง
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ